สวัสดีครับ ผมชื่อดิวครับ
สวัสดีครับผมแม็กครับ
วันนี้ครับ โอเคครับ วันนี้ครับเราจะมาเล่น Minecraft กันนะครับ คุณแม่ครับจะมาทำอะไรครับ
สวนครับเราจะมาทำสวนกัน
โอเคครับเดี๋ยวคุณแม่เขาจะทำสวนไป เดี๋ยวผมก็พาทัวร์บ้านครับ บ้านที่ผมอยู่นี่ก็คือบ้านของคุณเม็กเขานะครับ น้องเม็กของเรา เดี๋ยวพาไปทัวร์บ้านของพี่ผม นี่ครับบ้านหลังนี้เลยครับ
เลย
บ้านพี่ผมครับ บ้านพี่โอเว่นครับ ประตูเขาโหดมาก ส่วนบ้านข้างล่างนั้นคือ บ้านของผมเองครับ ซึ่งมีหลายหลังมากครับ ไม่รู้จะสร้างไว้ทำไมนักหนา ส่วนบ้านหลังที่ขี้เหร่ขี้เหร่อย่างนี้ครับ บ้านของเพื่อนผมอีกคนครับ ไอเวฟครับ ซึ่งไม่สวยเลยเลยครับ นี่ครับนู่นฝั่งนู้นก็เป็นสวนของเขานะครับ
ช่วยเรียกชื่อดิ
ก็เซิร์ฟเป็นเซิร์ฟ Minecraft 1.7.2 นะครับ ช่วง เช้าเช้านี่คน ก็เล่นเยอะนะครับ โอเค แม็ก
เฮ้ยดิวนี่กลางคืนแล้วนะ
ใช่นี่มันกลางคืน ตอนเช้าอ่ะ หมายถึงตอนเช้าคนเล่นเยอะ
อ่า
โอเค เดี๋ยวเราไปดูบ้านผมกันมีได้มั่ง แม็กมาดูด้วยไหม
ไม่เป็นไร
ไม่ดูครับ
ผมขยันครับเดี๋ยวผมก็จะปิดแล้ว ถ่ายไปเถอะ
นี่ก็มีทางลงลิฟต์ครับ สวยมาก
จะเลีย
นี่ก็คือสวนข้าวของผม ซึ่งก็ เพิ่งเก็บเกี่ยวไปขายได้ตังเป็นแสนแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ เซิร์ฟนี้ก็
เออดูตังค์แล้วมั้ง
หาตังง่ายนะครับ แล้วผมก็จะให้ IP เซิร์ฟไป
กูได้ตองศูนย์
ปี
ตองศูนย์
ศูนย์เลยนะ
อันนี้ก็เป็นบ้านของผมนะครับ
ตองศูนย์
เราไม่อะไรครับเพิ่งมาเล่นได้ประมาณ
15,000
ยังไม่ถึงอาทิตย์ครับ เพิ่งมีเพื่อนๆเล่นเยอะแยะ
เรียนมึงมา
เซิร์ฟนี้ก็ระบบก็ดีมากครับ
ไม่รู้เรื่องนี่โทรหากูเลย
เก็บผักสักหน่อยดีกว่าครับ ไปขายมาได้ตังค์เยอะๆ
หนึ่ง
คอย
สอง
อาจจะเหล็กนิดขอโทษ ช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดีฝนตก คุณแม่ครับเน็ตดีไหมครับ
เออพอก็ดีครับดี อันดี
ตอนนี้ผมก็รับคนเข้าแคนนะครับ PB ครับ เดี๋ยวผมให้การีน่าผมไว้ครับ
อะไรกับพีบีก็ไม่ครับ
ก็ใครเจอผมในเซิร์ฟนี้ก็ทักกันได้
ขอเงินได้นะครับเจอพี่ดิวเราขอเงินได้
<laughs> ผมก็ไม่รวยเลยนักหนาครับ ได้เล่นเล่นไม่ถึงอาทิตย์
ตังค์เกิดไปถึงล้าน
<laughs> ไม่ถึงล้านนี่แม่
แสนกว่าไม่ถึงก็ว่า
ป่าเอง เช็คตังค์นี่ผมตังค์ป่าแล้ว150,000ครับ นี่ก็
ทำแถมนี้
ดึกดึกแล้ว ก็คนก็ยังเล่นอยู่
นี่เล่นเหรอ
ผมจะไปสปาครับขายของ โอเค แม็กมาขายของไหม
นี่ก็ดึกมากครับ
แม็กมีตังค์กี่บาทเลยแม็ก
เออ
กี่บาท
70,000ครับ
ฮะ
75,000
70,000ครับ
75,000ครับ
โอ้โห
ก็หาของง่ายๆแล้วก็เล่นง่ายๆนะครับ
แล้วเพชรเม็ดหนึ่ง1,000 บาทนะครับ
เดี๋ยวพี่เขียนไปเรื่อย
ซึ่งคุ้มมากครับมีกิจกรรมบ่อยมากครับเซิร์ฟนี้ครับถ้าคนมาก เช่นวันเสาร์วันอาทิตย์นี่คนเต็มเซิร์ฟเลยนะครับ
ๆอย่าง บอกอย่างแรงนะครับเรียกกรรมอย่างติ๊งตอก
<laughs> มั่วเลย เมื่อวานเขามีกิจกรรมกระโดดกิจกรรม แจกของ แม็ก แม็กแม็ก คุณแม็กก็น่าจะหลุดครับ ฮัลโหลแม็ก โอเคเขาน่าจะไม่อยู่นะครับเดี๋ยวเขาก็คงมา โอเคเขายังอยู่แต่เขายังเล่น Minecraft อยู่ครับแต่เขาไม่พูดครับ เกิดอะไรขึ้น เขาเงียบไปครับ นี่ก็บ้านของเขาเอง
โอเคครับ
เรา
มาแล้วครับ มาแล้ว
อ๋อครับแม่กับบ้านคุณมีอะไรมั่งครับ
เรียกเปิดครับ ไม่มีอะไรมาก
บ้านเขาอยู่กับคุณเวฟด้วยนะซึ่งคุณเวฟเขาก็ไม่ช่วยทำบ้านอะไรเลยนะครับเขาเป็นคนขี้เกียจครับ แล้วเขาก็ไปแยกทำบ้านของตัวเองครับ ดูครับ
เสียงแฉเพื่อนไม่ให้หมดเอาเข้าไป
เรามาดูสวนของเขากันนะ บ้านเขาจะแย่ขนาดไหนครับมาดูกันนะ มาดูกัน นี่บ้านมันครับโล่งชิบหาย โคตรโล่งเลยนะครับ นี่มาดูสวนมันครับ นี่สวนของเขาครับ โอ้โหผักเต็มมาเลยครับเดี๋ยวผมจะโด ไม่เอาครับเราไม่แกล้งเพื่อนครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นดินแดนที่ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่
ไม่สวยเลยด้วยซ้ำ
ใช่ครับ แต่ผมเดินมาไกลแล้วไงเห็นมันหายากมันมีวาร์ปอยู่นะวาร์ปมาดินแดนเนี่ย ผมเดินมาไกลมาก ซึ่งไอ้นี่ครับมันโตจนผมไม่อยากเก็บครับ เก็บแล้วเหนื่อยมาก เมื่อกี้ผมเก็บ ลืมครับ ซึ่งคุณเวฟเขาก็ชอบเล่นตอนวันเสาร์วันอาทิตย์ครับ ชอบแกล้งเพื่อนด้วยครับผมสร้างบ้านอยู่มันมาป่วนครับ เป็นคนที่เลวมากครับ โอ้นี่พี่ผมครับ แม็ก แม็ก นี่ก็เป็นบ้านของผมอีกหลังครับ ซึ่งก็ไม่ใหญ่นักหนาครับ ไม่มีอะไรเพิ่งสร้างเสร็จ โอเคครับคุณแม่เขาก็ไปแบบ ไม่บอกสาเหตุครับแม่เขาน่าจะตามแล้วครับ ก็ผมก็ ไม่มีอะไรมากครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับถึงผมก็ไม่ดังแต่ผมก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับซึ่งคุณแม่เขาก็ไม่ได้มาลา ก็ขอบคุณครับ